อ่ะลองมืออ่ะลองมืออ่ะ
ให้ล้มไหมเนี่ยไม่ให้ล้ม
เตะนี่มันเต้นอยู่ตึกแจง ถ้าเล่นจริงมันต้องเอาน้ำออก และใกล้กว่านี้หน่อยนึง
ซ้อมมือก่อนซ้อมมือก่อน
อันนี้ให้ซ้อม อันนี้ให้เซียนแหก็ซ้อมนะครับผม <laughs> เอาใครจะได้บัตรฟรีนะครับ <laughs> เอาเมนเงี้ยแต่เนอะนี่ก็น่าตึกเจริญนะนี่เนอะ
តរយៈទៅឆ្ងាយបន្តិច
โดยเอาจีซ้อมลิงเด้อ
ตอนนี้ចាក់ទឹកចេញឲ្យសមមើលសិន
สวัสดีครับผม
ចាក់ទឹកចេញ
จะตึกติดอันนี้ตึกเจริญเอาซ้อมเด้อ ดูครับผม <laughs> อันนี้ก็ ให้เซียนแหก็ซ้อมกันครับผม <laughs> ยืนใกล้ๆนะครับผม <laughs> เอา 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 เอา
ผมหวานไม่มีลมกันแล้วกันนะ
ใช่บ่ผู้ใหญ่เบิ้ม เดี๋
ตัวจริงเสียงจริง
ยวต่อ2-1ดีนะเนี่ย
ต่อตลอด ถ้า2-1นี่บีดนี่ระยะนี่บีดบางทุกแกบ้านโน้นระยะกินโอเค
ดูกรอยรถติด
โยนขึ้นบน
ใครจะได้บัตรฟรีนะครับผมอุชตับแจกบัตรฟรีนะครับผมใครชนะวันนี้
ดู
ดูกระดาษมีตึกจรานนะหนู <laughs>